ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับหลอด LED นะครับขนาด 36 วัตต์นะครับ จากร้าน CNP นะครับเดี๋ยวมาดูความสว่างกันนะครับเดี๋ยวลองแกะดูครับ นะครับแพ็กเกจสินค้าดีมากครับ นะครับก็ประมาณนี้ นะครับขนาด 36 วัตต์นะครับของ LAMPTAN นะครับตรงนี้เป็นแม่เหล็กด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบความสว่างกันดูครับ นะเป็น มีตัวต่อมาให้ด้วยนะครับ ตัวต่อสายไฟนะครับ แล้วก็ ตัวหลอด LED นะครับ ก็จะลักษณะนี้นะครับ LAMPTAN นะครับเดี๋ยวลองต่อสายไฟกันดูครับ ครับการต่อสายไฟนะครับก็จะใช้ตัวต่อตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นรุ่นใหม่ นะครับ ก็แค่กดนะครับกด แล้วก็ใส่ไฟเข้าไปนะครับแล้วปล่อย นะครับแน่นเลยครับแค่นี้ นะครับ ไม่ต้องมันใช้ไขควงนะครับตัวต่อดีมากเลย นะครับแล้วก็ต่อกับชุด หลอดไฟได้เลยนะครับก็กดเหมือนกันครับด้านนี้ก็กด นะครับกด แน่นมาก ใหญ่เข้าไปนะครับ อันนี้ทดสอบก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ ใส่ลึกนะครับแน่นแล้วครับแค่นี้ครับ ก็เดี๋ยวลองทดสอบกันดูครับ เดี๋ยวเอาปลั๊กไฟมาลองเสียบดู นะครับ ครับก็เดี๋ยวเตรียมปลั๊กไฟมานะครับ แล้วก็จะลองเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็จะลองเปิด โอ้โห สว่างมากครับแสบตาเลยทีเดียว นะครับอันนี้36 วัตต์ นะครับ สว่างมากเลย นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปติดตั้งดูครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นหลอด LED นะครับที่ลักษณะคล้ายๆกับหลอดนีออนนะครับเป็นหลอด T8 นะครับ LED แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับ กล้องนี่จะมีการปรับแสงทันทีนะครับ อันนี้ผมปิดแล้วนะครับ ก็ ดูลักษณะ บ้านก็ได้นะครับ ผมเปิด นะครับปิด นี่ครับกล้องจะมีการปรับแสงทันทีนะครับ นี่ครับ หลอดตัวนี้จะไฟจะขาวกว่านะครับถ้าเกิดเป็นตัวของ T8 นะครับ LED T8 จะออกแดงๆนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เขาจะขาวกว่านะครับ ดูที่พื้นก็ได้ครับผมปิด นะครับ เปิดนะครับปิด นะครับอันนี้คือเปิดปิดตัว LED ตัวใหม่นะครับ มันจะสว่างกว่านะครับกล้องก็จะมีการปรับ นะครับ ปิด นะครับก็จะมืดเลย นะครับ เห็นไหมครับ ปิด แต่แผงวงจรร้อนมากครับเปิดเล่นๆสักพักเดียวเนี่ย ไม่รู้ว่าจะทนแค่ไหนนะครับแต่ก็แลกกับความสว่างที่ได้มานะครับจะสว่างมากเลย นะจะมืดนะครับแต่กล้องเขาจะปรับแสงนะครับ ก็เลยทำให้ดูยากนิดนึง นะครับอันนี้ผมลองปิด นะครับ อันนี้เปิดหลอดที่8นะครับ นะสีแดงจะเข้ามาแทรก ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับ LED นะครับ ก็สว่างอันนี้ผมเหน็บไว้เฉยๆเอง นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ เปิดโชว์อีกทีนึง นะครับปิด ครับ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ